หนึ่งเทคนิคสร้างตัวตนอย่างรวดเร็วนะครับ คงจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ในข้อนี้เนี่ยครูแซมอยากให้ทุกคนรู้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กันอย่างจริง ๆ จังๆนะว่า ถ้าสมัยนี้เนี่ยคุณต้องไลฟ์ให้เก่งนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ลองไลฟ์คุณไม่ได้ลองพูด คุณไม่ได้ลองทำแล้วเนี่ยบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น skill ที่ทำให้คุณหารายได้ได้เยอะขึ้น อย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ป่ะคุณสามารถพูดปิดการขายหรือขายสินค้าได้กับกลุ่มคนมวลชนมหาศาลได้ ถ้าเกิดคุณพูดให้คนเขารัก คนเขาชอบ คนเขายอมจ่ายเงินให้คุณเป็น ดังนั้นนะครับทุกคนจงไปเรียนรู้และใช้วิธีการไลฟ์เนี้ยเนี่ยในการหารายได้ให้ได้จำนวนมหาศาลนะครับ โอเคเปล่า รู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วเอาไปใช้กันนะ และนอกจาก รวยแล้วยังคนติดตามเยอะขึ้นด้วยนะครับ จงฝึก skill นี้ให้อย่างเก่งไปเลยนะเพื่อนๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรัก และถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเอง การสร้างตัวตนในธุรกิจความรู้ ธุรกิจออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้อง คุณก็สามารถติดตาม krusamtv ไว้ได้เลย และ krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ทุกวันอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย รักทุกคนนะ